สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามีโปรแกรมฟุตบอลที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ เมื่อ The Rabbit บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านลงสนามพบกับเซเรโซโอซาก้า ทีมดังจากประเทศญี่ปุ่นในรายการฟุตบอลประกันชีวิตเอเชียเจลีกชาเลนจ์ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ Power by Meiji Yasuda ในวันที่ สอง ก็คือวันนี้นะครับในเวลาหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย โดยในวันนี้ บี จี ปทุมจะสวมชุดขาวลงทำการแข่งขันนะครับ ซึ่งเมสซี่เจก็ได้กล่าวก่อนเกมการแข่งขันว่านี่เป็นเกมแรกของผม หลังจากที่บาดเจ็บไปกว่า สอง เดือน ที่ผ่านมาเราเตรียมทีมกันมาเป็นอย่างดี เพื่อเกมเกมนี้ และหวังว่าเราจะทำผลงานได้ดีเพื่อต่อยอดสู่การแข่งขันไทยลีกในเลกที่สอง และผมรู้สึกดีใจที่ได้เจอกับชินจิคากาวะ ซึ่งเป็นนักเตะที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตน และนักเตะไทยหลายคน รวมถึงยังได้เจอกับเพื่อนของผมหลายคนที่เคยเจอกันในสมัยที่ผมไปเล่นที่ญี่ปุ่น นั่นทำให้ผมมีความกระหายที่อยากจะลงสนามในวันพรุ่งนี้ และหวังว่าทั้งสองทีมจะสู้กันอย่างเต็มที่ และเป็นเกมที่มีคุณภาพแล้วพบกันครับ ทางด้านชินจิคากาวะกองกลางชาวญี่ปุ่นของเซเรโซโอซาก้า ที่ตัวเขาเคยไปค้าแข้งกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ตำนานกุนซือชาวสกอตแลนด์ รวมถึงเคยเล่นกับเสือเหลือง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมชั้นนำบุนเดสลีกาเยอรมนี ได้ออกมาเล่าย้อนความสมัยร่วมงานกับมาโกโตะเทกุระโมริ ลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด เผยคำชื่นชมถึงเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินด้วย โดยบอกว่าเกมวันพรุ่งนี้เราฝึกซ้อมกันอย่างหนัก ตลอดการเก็บตัวของการฝึกซ้อมที่ผ่านมา ซึ่งผมหวังว่าเราจะมีเกมที่ดีในวันพรุ่งนี้ เพื่อเป็นการปิด การฝึกซ้อมที่สวยงามที่ประเทศไทย ก่อนที่เราจะกลับไปยังประเทศญี่ปุ่น ผมเองเคยเจอโค้ชเทกุ ในสมัยที่ร่วมงานกันที่ทีมชาติญี่ปุ่น ตอนฟุตบอลโลกที่รัสเซีย ทำให้มีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เช่นเดียวกับชนาธิปที่ผมเคยเจอกับเขาตอนที่เล่นกับทีมชาติไทย พบกับญี่ปุ่น และเขายังเป็นนักเตะไทยคนแรกที่มาค้าแข้งที่ญี่ปุ่น สุดท้ายผมหวังว่าเกมในวันพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่สนุก และได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนบอลไทยทุกคน เพราะผมเคยได้รับบรรยากาศที่สุดยอดตอนที่นี่ ตอนมาที่นี่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และหวังว่าจะได้เจอกัน ในแบบนั้นอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ มาดูกันที่ข่าวการก่อสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติ ครบวงจรที่จังหวัดสมุทรปราการก็ได้ฤกษ์เปิดตัวกันไปแล้ว เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล เป็นประธานในพิธีเปิด โดยกล่าวว่าก่อนอื่นผมต้องขอบพระคุณทั้งอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว และกีฬาที่ให้การสนับสนุน รวมถึงการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขอใช้พื้นที่ดินกว่า หนึ่งร้อย ไร่ ในการก่อสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติครบวงจรแห่งนี้ ซึ่งจะเป็นสถานที่แรกที่จะเป็นศูนย์ฝึกแบบเต็มระบบครั้งแรกนับตั้งแต่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก่อตั้ง ก่อตั้งขึ้นมา กว่า หนึ่งร้อยแปด ปีทีเดียว สำหรับศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาตินี้ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากสำหรับการวางรากฐานกีฬาฟุตบอล ซึ่งทางฟีฟ่านั้นใส่ใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก จึงได้ให้งบประมาณในการก่อสร้างศูนย์ฝึกแห่งนี้ขึ้นมา เพราะเราน่าจะเห็นในหลายประเทศ ว่าพวกเขามีศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติ เป็นรากฐานของการพัฒนาฟุตบอล และมีการขยายไปตามแต่ละภูมิภาค เพื่อเสริมสร้างรากฐานให้ฟุตบอลในประเทศ ให้แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าการสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาตินี้ ทางฟีฟ่าจะควบคุมกำกับดูแลในทุกกระบวนการ เพื่อให้การก่อสร้างศูนย์ฝึกแห่งนี้มีมาตรฐาน และ ไม่สามารถนำเงินงบประมาณตรงนี้ไปทำในส่วนอื่นได้ และต้องเป็นไปตามนโยบายตามเป้าหมายที่ทางฟีฟ่าวางไว้เท่านั้น อย่างประเทศอื่นๆ เราจะเห็นได้ชัดว่า พวกเขาได้ก่อสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แต่วันนี้เราได้เริ่มต้นนับหนึ่งก็คาดหวังว่าศูนย์ฝึกแห่งนี้จะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาฟุตบอลต่อไปในระยะยาว ตี๋ปั้นเพจก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านทุกหน่วยงานนะครับ ปิดท้ายกันที่โปรแกรมเอเชียนคัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ โดยในวันนี้จะเป็นการพบกันระหว่างทาจิกิสถานปะทะจอร์แดนในเวลา หกโมงครึ่ง และ ออสเตรเลีย พบเกาหลีใต้ในเวลา สี่ทุ่มครึ่ง เรามาอัปเดตข่าวสารกันได้ใหม่ในโอกาสหน้า ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ